สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมากับน้องโอนะครับ Ford by โอ บิ้วๆ นะครับใน EP ที่ 4 นะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปของ Ford by โอ บิ้วๆ นะครับรอบนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวรถคันนี้เลยครับ Raptor นะครับเครื่อง 2,000 นะครับจุดเด่นของเขามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้า มาในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับเป็นไฟ C-clamp นะครับเป็น Matrix LED นะครับเป็นตาลูกแก้วนะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับเวลาคุณลูกค้าขับรถเนี่ย ไฟมันจะปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้เองเลยทีเดียวนะครับผม มากับกระจังหน้า Ford นะครับอันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆของ Ford จากโรงงานเลยนะครับมีกล้องหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับตรงนี้ครับนี่ ระบบเซ็นเซอร์ครับคุณลูกค้า มันจะสามารถเป็น cruise control เลยนะครับกะความเร็วคงที่ เบรกอัตโนมัติ ก็คือเป็น Adaptive Cruise Control เลยนะครับผมถึงจุดหยุดนิ่งเลยลูกค้าตั้งปุ๊บเนี่ยรถติดไฟแดงคันหน้าหยุดเราหยุดนะครับ คันหน้าขับเราขับต่อได้เลยนะครับไม่ต้องแตะคันเร่ง เดี๋ยวดูช่วงล่างบ้างครับผมนี่ด้านล่างครับนี่ครับแข็งมากครับนี่มาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นแข้งเหล็กของตัวตระกูล Raptor นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มครับอันนี้มาเลยมาพร้อมกับช่วงล่าง Fox ตรงนี้ครับนี่ โช้ค Fox นะครับอันนี้เป็นโช้ค performance สูงมากนะครับต้นหนึ่งเนี่ย50,000ต้องมีแน่นอนครับอันนี้มาเดิมๆให้เลยครับผม สวยงามมากครับไฟ LED มีให้เรียบร้อยครับไฟตัดหมอก นี่มาดูด้านข้างตรงนี้นิดนึงครับคุณลูกค้า นี่ครับ ยางครับผม BF Goodrich นะครับเป็น All Terrain นะครับก็คือเนี่ยบุกป่าลุยเขานะครับใช้ได้หมดครับขอบ 17 นะครับก็คือจะเน้นแบบว่าลุยๆหน่อยนะครับอันนี้ขอบไม่ใหญ่แต่ว่าสมรรถนะสูงแน่นอน ครับ กล้องรอบคันมีให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้า ก็คือความปลอดภัยมาเต็มนะครับเป็นดีเซลก็คือตัวเนี้ย มีกล้องรอบคันให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับมี smart keyless ให้เรียบร้อย นี่ครับ smart keyless ด้านข้างฝาถังน้ำมันนะครับ คุณลูกค้าปลดล็อกรถเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝาถังน้ำมันเราสามารถปลดเองได้เลยนะครับไม่ต้องไปหาที่เปิดให้มันวุ่นวายนะครับเราปลดฝาตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถเติมน้ำมันได้เลยจุดเด่นของเขาคืออะไรครับนี่ครับ นี่ครับซูมใกล้ๆนิดนึงครับนี่ ไปเติมน้ำมันบอกเด็กปั๊มนะครับว่าไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่มีที่เปิดนะนี่ครับเราเสียบหัวเข้าไปได้เลยครับเติมได้เลยเอกลักษณ์ของ Ford ของ Raptor รุ่นนี้เลยนะครับ นี่ครับด้านท้ายครับไฟ LED ครับผม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ มีแบบระบบเบรกอัจฉริยะนะครับเวลาถอยปุ๊บเนี่ยมีสิ่งกีดขวางนี่ครับนี่รถมันเบรกให้เองครับคุณลูกค้า จบเลยครับในที่เดียวครับเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านนี้นิดนึงนะครับนี่ครับด้านท้าย ตามมาได้เลยครับกล้องหลังมีให้เรียบร้อยครับผมฝาท้ายผ่อนแรงครับเบามาก นี่เลยครับเบามากแล้วก็มีตรงนี้ครับนี่ Raptor ครับ สวยงามมากๆนะครับ ลูกค้าคันนี้ นี่สติกเกอร์ Raptor ครับบ่งบอกว่าตัวนี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ เป็นสติกเกอร์ของ Raptor เลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับนี่ชายบันไดครับ คุณลูกค้าขึ้นง่ายมากครับผมเป็นชายบันไดของ Raptor นะครับ มาเดิมๆโรงงานเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มครับ คุณภาพสูงนะครับ ขึ้นง่ายมาก เดี๋ยวโอลองขึ้นให้ดู นี่ครับ ปึ๊บ นี่ฮะขึ้นง่ายมากฮะ จัดเต็มนะครับ ดูภายในเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพวงมาลัยนะครับ นี่ e-shifter นะครับ มีตัว paddle shift ให้ด้วย ปรับเกียร์ขึ้นลงได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถใช้ได้ 2 หมวดเลยพวงมาลัยมีคำว่า Raptor ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่โอ้โหมีให้หมดนะครับ มีแจมด้วยครับ แจมสีส้มๆนิดนึงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เวลาขับรถนี่ก็คือเราสามารถมองตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วย นี่ครับคุณลูกค้า เกียร์ shifter นะครับ ถอยจอดอัตโนมัติได้ครับรุ่นนี้เอาจบนะครับคันใหญ่ก็จริงแต่มีระบบนี้ช่วยเนี่ย คุณผู้หญิงขับก็ได้ครับ ใช้ระบบถอยจอดอัตโนมัติได้เลย ขับทรงขับ4นะครับ 2 High นะครับ 4 High นะครับ 4 Low แล้วก็ 4A นะครับตอนเต็มระบบนะครับ ปรับได้หมด นี่ปรับตรงนี้ได้ด้วยครับนี่ครับ เราสามารถปรับหน้าจอได้เลยนะครับ ปรับหมวดได้หมดเลย ราคาพิเศษนะครับ ตอนนี้ครับของ Raptor รุ่นนี้นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ 1,769,000 บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษแน่นอนครับ ลูกค้าอยากดาวน์เท่าไหร่ ดอกเบี้ยน้องโอจัดพิเศษให้แน่นอนนะครับ อันนี้มาทักทายก็ได้นะครับโชว์รูมน้องโออยู่ที่ตรงเจริญนครนะครับ แยกบุคโลเนาะ มาง่ายครับ เดี๋ยวน้องโอทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ว่าโชว์รูมอยู่ตรงไหนเนาะ ก็ก่อนจากกันนะครับ วันนี้น้องโอ ฝากช่องน้องโอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคลิปของต่อไป EP ต่อไปนะครับ ว่าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ